นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปอีกนะคะ 1ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ธนาคาร A เปิดให้บริการ ตั้งแต่เวลา 8.30 จนถึง 16.00 นะคะ และธนาคาร B เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8.30 จนถึง 16.00 นะคะ ธนาคารใด ให้เวลาในการบริการมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด อันนี้โจทย์ข้อนี้ถาม 2 คำถามค่ะ ธนาคารใดให้เวลาในการบริการมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใดค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการคิด นะคะ วิธีการคิด เอาของธนาคาร A ก่อนค่ะ เขาเริ่มทำงานเวลา 8.30 ไปจนถึง 16.00 แต่เรามาคิดเป็นชั่วโมงก่อนค่ะ 8.30 จนถึง 15.30 เนี่ย คิดเป็นชั่วโมงก็นับได้ 7 ชั่วโมงค่ะ เริ่มนับไปต่อไป แต่ยังไม่ถึงเวลาปิด 15.30 ไปจนถึง 16.00 เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นธนาคาร A ใช้เวลาทำการ เปิดให้บริการ 7 ชั่วโมงกับ 30 นาทีนะคะ โอเค ผ่าน ต่อไปมาดูธนาคาร B ดูว่าใช้เวลาทำการ กี่ชั่วโมงกี่นาที ธนาคาร B เริ่มทำงานเวลา 8.30 น.ไปจนถึง 16.30 น.นะคะ นักเรียนก็นับไป อันนี้มันเป็นชั่วโมงพอดีนะคะ 8.30 นับไป 9.30 จนไปถึง 16.30 ใช้เวลา 8 ชั่วโมงพอดีค่ะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วธนาคาร A ใช้เวลาทำการเท่าไหร่ ธนาคาร B ใช้เวลา ทำการ กี่ชั่วโมงเนี่ย โจทย์ถามว่า ธนาคารใด ให้เวลาในการบริการมากกว่า ดูซิธนาคารใดคะ ธนาคาร B เพราะใช้เวลาถึง 8 ชั่วโมง ให้เวลาในการบริการมากกว่าธนาคาร B อยู่เท่าไหร่ ทีนี้เรามาคิดค่ะ อยู่ 30 นาทีคิดยังไงคะ เอาเวลา ที่ใช้มากกว่าเป็นตัวตั้ง 8 ชั่วโมง ก็คือ 8.00 ต่อไป ธนาคาร A 7 ชั่วโมง 30 นาที ก็คือ 7.30 นำมาลบกันง่ายๆ 00 นาที ลบ 30 นาที ลบไม่ได้ ไปขอยืมชั่วโมงมา จาก 8 ชั่วโมง ก็เหลือแค่ 7 ชั่วโมง ยืมมา 1 ชั่วโมงมากระจายเป็นนาทีเป็น 60 นาที ลบ 30 นาที เหลือ 30 นาทีค่ะ ส่วนในช่องชั่วโมง เหลือ 7 ชั่วโมง ลบ 7 ชั่วโมงก็เป็น 0 ชั่วโมง สรุปได้ว่าธนาคาร B ใช้ในเวลาในการให้บริการมากกว่าธนาคาร A อยู่ 30 นาทีค่ะ โอเคนะคะ ตัวอย่างนี้ผ่านนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนักเรียนก็เปิดทวนไปดูอีกรอบก็ได้ค่ะ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดกันบ้าง เปิดหน้าถัดไปเลยนะ เป็นแบบฝึกหัดแล้ว คราวนี้เราจะต้องลงมือทำ นักเรียนเตรียมพร้อม ดินสอได้ยังคะ ดินสอยางลบ นำมาให้พร้อม โอเค ขั้นแรก เวลาทำโจทย์ปัญหา เราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจ โจทย์ข้อนี้เขาบอกมาว่า พลอยกับทับทิมอยู่โรงเรียนเดียวกัน และนั่งรถประจำทางสายเดียวกันไปโรงเรียน พลอยออกจากบ้านเวลา 6:15 น.ไปถึงโรงเรียนเวลา 7:10 น.ส่วนทับทิมออกจากบ้านเวลา 6:25 น.ไปถึงโรงเรียน 7:30 น.แต่ละคนใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่ ใครใช้เวลาเดินทางน้อยกว่ากันและน้อยกว่ากันเท่าใด เพราะฉะนั้น ถามว่าใช้เวลาเดินทางนานเท่าไหร่แต่ละคนนะ และถามอีกว่าใครใช้เวลาเดินทางน้อยกว่ากัน และให้หาว่าน้อยกว่ากันเท่าไหร่ เราหาไปตามขั้นตอนที่โจทย์ถามนะคะทีนี้เด็กๆพร้อมดินสอหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำโจทย์กันเลยนะคะ คุณครูจะค่อยๆอธิบายไป นักเรียนก็ค่อยๆเขียนไปนะคะ โอเค ดินสอพร้อมยางลบพร้อม ค่ะวิธีการคิด เราหาระยะเวลาเดินทางของพลอยก่อนค่ะพลอย เราก็เขียนว่าพลอย โอเคนะคะเอาใหม่ พลอย โอเค บางคนที่ทำไปแล้วอาจจะไม่เหมือนคุณครูก็ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่ว่าขอให้มีความเข้าใจและคำตอบออกมาถูกต้องค่ะ โอเคนะคะเพราะว่ามันมีวิธีคิดหลายแบบพลอยเนี่ยเริ่มเดินทาง 6:15 น.ก็คือ 6.15 น. 6.15 น.นะคะ ไปถึงโรงเรียน 10 นาฬิกา 7:10 น.เอาละ 7:10 น.เราหาเวลาในช่วงเดินทางไปถึง 7 นาฬิกาก่อนค่ะ 7.00 น.โอเคนะคะ 7.00 น.ดูซิว่าในช่วงเวลานี้ เขาใช้เวลากี่นาทีระหว่าง 6.15 ไปจนถึง 7.00 ใช้เวลา 45 นาที45 นาทีนะคะและจาก 7.00 ไปจนถึง 7.10 ที่ถึงโรงเรียนพอดี โอเคค่ะ 7.10 จากช่วงเวลานี้ถึงตรงนี้ใช้เวลา 10 นาที ใช้เวลา 10 นาที นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราหาเวลาในการเดินทางของพลอยได้แล้วว่าพลอยเดินทางเท่าไหร่ พลอยใช้เวลาเดินทาง พลอย ใช้เวลาเดินทาง รวมแล้วไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ45บวกกับอีก10เป็น55นาที ได้แล้วถ้าใครไม่ทำแบบของคุณครูไม่เป็นไรนะคะ ขอให้หาคำตอบได้ว่าพลอยใช้เวลาเดินทาง55นาทีต่อไป ทับทิมบ้าง ทับทิม โอ้มีทั้งพลอยมีทั้งทับทิมนะคะ ทับทิมเนี่ย ออกจากบ้านเวลา 6:25 น. 6:25 น.เริ่ม 6.25 น.โอเคนะคะ ถึงโรงเรียนเวลา 7.30 น.เอาล่ะเราคิดแบบนี้ก่อนง่ายๆจาก 6.25 ไปถึง 7 โมงก่อน 7.00 ในช่วงเวลานี้คือกี่นาที รู้ไหมคะ ลองบอกครูสิกี่นาที 35 นาทีใช่ไหมคะ35 ใกล้นับไม่ทันอีก 35 นาที และต่อไปยังไม่ถึงโรงเรียนค่ะ มันต้องเดินไปถึง 7.30 น. 7.30 น. ในช่วงเวลานี้จาก 7 จนถึง 7.30 น. นี่ มันใช้เวลาอีก 30 นาที อีก 30 นาทีค่ะ ทีนี้เรามารวมเวลาตั้งแต่เริ่มเดินไปถึงโรงเรียนค่ะ นะคะ ทับทิมใช้เวลา ทับทิม ใช้เวลา เดินทาง เขียนแบบย่อๆนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 35 บวกกับ 30 มัน 65 นาที 65 นาทีนะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงกับ 5 นาทีนั่นเองนะคะ คุณครูเขียนในลักษณะแบบนี้นะลูก ใครเขียนว่า 1 ชั่วโมงกับ 5 นาทีก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเค ต่อไปได้แล้วแต่ละคน ต่อไปจะถามว่า แต่ละคนใช้เวลาเท่าไหร่ ได้ไปแล้ว ใครใช้เวลาเดินทางน้อยกว่า หาที่น้อยกว่า จากเวลาที่เราหาได้เราก็รู้แล้วว่าพลอยใช้เวลาน้อยกว่า เพราะฉะนั้นดังนั้น พลอยใช้เวลาน้อยกว่า พลอย ใช้ เวลาเดินทาง น้อยกว่า กี่นาทีคะ เอาล่ะ เราเอาของคนที่เดินทางมากเป็นตัวตั้ง ก็คือเอา 65 นาทีตั้งลบออกไป 55 ง่ายนิดเดียว ก็คือ 10 นาทีนั่นเอง 10 นาที พลอยใช้เวลาเดินน้อยกว่า 10 นาที น้อยกว่าใครล่ะ น้อยกว่าทับทิมนั่นเอง 10 นาทีนะคะ ต่อไป ทีนี้แล้วเวลาตอบเราจะตอบยังไงคะ เราก็เอา ทั้งหมดเนี่ยมาตอบได้เลยค่ะ ตอบ โอ้คำตอบแรก พลอยใช้เวลาเดินทาง 55 นาที บรรทัดที่2ตอบว่าทับทิมใช้เวลา 65 นาที บรรทัดที่3ที่เป็นคำตอบก็คือพลอยใช้เวลาน้อยเดินทางน้อยกว่า10นาที เป็น3บรรทัดเลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับ แบบฝึกหัดที่1ได้ผ่านไปแล้วมีนักเรียนคนใดไม่เข้าใจบ้างมีไหม อันนี้คือคิดแบบ ที่เป็นเส้นทางในการเดินใช้เวลาค่ะ